หลวงปู่ดูลใช้เวลาไม่นานนะ ก็รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจแห่งจิต ท่านรู้ว่าจิตที่ส่งออกนอก เป็นสมุทัย จิตที่ส่งออกนอกก็คือจิตที่ตกอยู่ใต้ตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยากของจิต มันไม่ใช่อยากเฉยๆนะมันมีคำว่าทะยานด้วย เวลาตัณหาเกิดเนี่ยจิตมันจะทะยานออกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทะยานออกไปหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เนี่ยจิตส่งออกนอก คำว่าจิตส่งออกนอกก็คือ จิตที่หลงไปเสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมันหลงออกไปนะอะไรผลักให้มันทะยานออกไป ตัณหาเป็นตัวผลักดัน ท่านถึงบอกว่าไอ้ตัว ทะยานของจิตเนี่ย ตัวออกนอกของจิตเนี่ย เป็นสมุทัย ตัณหานั่นแหละคือตัวสมุทัย นี่พอจิตทะยานออกไปหาอารมณ์ต่างๆนะไปยึดถือ ไปดิ้นรนไปปรุงแต่ง จิตมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้น ตรงนี้ถ้าเราภาวนาได้ละเอียดเห็นด้วยตัวเองนะ เราจะเห็นว่าเวลาตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นอุปาทานก็คือตัณหาที่มีกำลังรุนแรง ถ้าตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นนะ จะเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพก็คือความปรุงแต่งความดิ้นรนของจิต ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างปรุงไม่ดีไม่ชั่วบ้าง ภพเป็นปัจจัยของชาติ ชาติคือความเกิดความเกิดก็คือการได้มานะการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา เพราะเวลาจิตมันทะยานอยากออกไปนะมันคือไปหลงอยู่ในโลกของความปรุงแต่ง ถ้ามันไปปรุงแต่ง เรื่องราวภายในนะ จิตมันก็จะไปหยิบฉวยจิตขึ้นมานะ ถ้าจิตหยิบฉวยจิตขึ้นมาแล้วจิตจะทุกข์ทันทีเลย
กำลังของสมาธิต้องพอ ถ้ากำลังของสมาธิไม่พอ จิตจะไหลตามความปรุงแต่งไป ให้เรารู้สึกในร่างกาย ตรงที่เราคอยรู้สึกอยู่ ไม่วอกแวกไปที่อื่นสมาธิจะเพิ่มขึ้น พอจิตมีสมาธิแล้ว สติระลึกรู้กายระลึกรู้เวทนา ระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ จะขึ้นวิปัสสนาได้ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า